เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกำลังแอบรักโดยคุณนักเขียน KanjanaJK ตอนที่2นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนรู้สึกดี
เต้ย
ผมสะดุ้งตามแรงเขย่าเบาๆของหัวหน้าอย่างแป้งฝุ่นประโยคของไอ้ต้นถูกพับเก็บไว้ทันทีแล้วโผล่ยิ้มอ่อนให้เธอ ว่าไง
เรามาตามไปซ้อมอ่ะนี่พานเต้ยนะเราเตรียมมาให้
ถึงเวลาไปซ้อมแล้วเหรอเพื่อน ไอ้ไปหันมาบอกก่อนทิ้งหัวไปเก็บโต๊ะหนังสือในห้องสมุด พอดีผมกับมันมาหาที่สงบสงบมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงพักเที่ยงแต่ก็ไม่ได้พักผ่อนเพราะไอ้ต้นน้องชายสุดที่รักทำให้ผมกังวล
ไปกันเถอะครูเรียกแล้ว
พยักหน้าพร้อมกับลุกขึ้นเตรียมไปซ้อมถือพานพิธีไหว้ครู มึงกูฝากกระเป๋าด้วยนะ ไม่ต้องห่วงสมบัติหรอกรีบไป เจ้าของคำพูดฟุบหน้าลงกับโต๊ะดังเดิมเมื่อกล่าวจบ แป้งฝุ่นที่เห็นแบบนั้นจึงยิ้มอ่อนให้ ก่อนจะเดินนำไปหอประชุมสถานที่จัดกิจกรรม ในวันแรกของการซ้อมผมรู้สึกเกรงตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหลังคาของหอประชุม ปีสุดท้ายที่จะได้ทำอะไรแบบนี้แล้วสินะ ผมใกล้จบม.6 ใกล้ได้ออกจากรั้วโรงเรียนแห่งนี้ ใกล้ได้แยกย้ายไปเติบโต แอบใจหายว่าที่ทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไป ผมกับแป้งฝุ่นเดินเข้าไปนั่งต่อแถวตามคนก่อนหน้า ตัวแทนต่างพากันเตรียมพานมาซ้อมเอง โชคดีที่แป้งฝุ่นเป็นคนเตรียมให้ผม ครูเบียร์ผู้ดูแลงานเดินเข้ามาพลางมองดูสมาชิกตัวแทนถือพาน
เหลือห้องไหนคะ
ครูเบียร์เอ่ยถามหลังจากเห็นจำนวนนักเรียนแล้วเดินไปหยิบกระดาษแผ่นบางมาถือไว้
เช็คชื่อหน่อยนะคะจะได้รู้ว่าห้องไหนมาห้องไหนยังไม่มา
ผมหันมองสมาชิกตัวแทนถือพานห้อง ชั้นม.6 เหลือแค่ห้อง2ห้องเดียว ส่วนชั้นอื่นๆผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ครูเบียร์ก้มอ่านรายชื่อออกเสียง
1/1 มาค่ะ 1/2
<laughs> มาครับ
ต่อไป 1/3
คนที่ยืนอยู่ไล่อ่านเช็คตัวแทนไปเรื่อยๆทุกคนจดจ่อไปที่ครูเพื่อรอขานรับ กระทั่งถึงชั้นสุดท้ายของโรงเรียน
6/1
มาครับ ผมกับแป้งฝุ่นขานรับพร้อมเพรียงกันและยกมืออย่างมั่นใจครูเบียร์หัวหน้างานพยักหน้า ระหว่างนั้นผมกวาดสายตาหาตัวแทนห้อง2อยากจะรู้จังว่าใครได้เป็นตัวแทนถือพานห้อง2นะ อย่างห้อง3ก็ส่งบอลกับนุชมาสองคนนั้นผมไม่สนิทด้วยเลยอยากมีเพื่อนไว้คุยแก้เหงาเวลาซ้อม จะคุยกับแป้งฝุ่นมันก็ยังไงอยู่ เธอเป็นผู้หญิงผมไม่กล้าพูดหยอกเหมือนเพื่อนผู้ชายทั่วไปที่เล่นด้วยกันได้ตบหัวมันก็ได้
6/2
รายการขานรับ คุณครูจึงเงยหน้าจากกระดาษขึ้นสำรวจตัวแทนห้อง6/2
6/2มาหรือยังเอ่ย มาแล้วค่ะ
ทันใดนั้นก็มีเสียงขานรับวิ่งเข้ามาทิ้งต้นนั่งต่อแถวด้วยความหอบเหนื่อย
พอดีว่าครูเพิ่งปล่อยค่ะ
บอกผมทีว่าผมไม่ได้ตาฝาด หรือสายตาผิดเพี้ยนไปใช่ไหมที่เห็น ตัวแทนห้องสองนั่งพิงพลางกอบโกยอากาศเข้าปอด ไม่รู้ว่าใครเป็นตัวแทนถือพานของห้อง6/2ก้อนเนื้อบริเวณอกด้านซ้ายมันก็แทบขาดอากาศหายใจ ไอเด่นมันได้ถือพานห้อง
โอเค6/3ค่ะ
ครูเบียร์พยักหน้าเข้าใจเอ่ยต่อ ผมทักทายคุณโดดเด่นด้วยยิ้มจางๆ ขณะที่หัวใจเริ่มกลับมาเต้นเป็นปกติ
ก่อนจะซ้อมครูขอพูดอะไรสักอย่างหน่อยนะ โดยเฉพาะม.6
ผมพักเรื่องไอเด่นไว้มาตั้งใจฟัง คนที่ยืนพูดอย่างยิ้มแย้ม สบสายตาเด็กนักเรียนทุกคน
กิจกรรมพิธีไหว้ครูนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในรั้วโรงเรียน ครูอยากฝากโดยเฉพาะม.6 กับม.3 อ่ะแน่นอนม.3 บางคนต่อที่นี่ บางคนไม่ได้ต่อ ที่อยากบอกอย่างเดียวคือ อยากให้นักเรียนให้ความสำคัญกับงานนี้มากๆ
ครูพูดมาผมรู้สึกหวิวยังไงไม่รู้ว่า รู้สึกว่าตัวเองจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ที่จริงควรให้ความสำคัญกับทุกงาน เพราะนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ทำในโรงเรียนแล้ว ไม่ว่ายังไงก็ตาม ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครูเชื่อว่าทุกคนคงคิดถึงวันเวลาที่เราอยู่ในโรงเรียนแน่นอน เคยได้ยินคำนี้ไหม ที่บอกว่าอยากทำอะไรก็รีบทำก่อนที่จะไม่ได้ทำแต่ขอให้ทำในสิ่งดีที่มีประโยชน์นะคะ อยากให้จดจำเวลาดีๆ เหตุการณ์ดีๆ เพราะมันไม่ได้มีบ่อย บางทีมันอาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้
แววตาผู้สื่อออกมาให้เห็นภาพลางๆ ผมคนหนึ่งลาที่จะคิดถึงเวลาเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ คิดถึงแม้กระทั่งต้นหญ้าที่เคยนั่งหัวเราะกับเพื่อนจนตูดแฉะ คิดถึงห้องน้ำความสะอาดพอใช้ได้ คิดถึงกลุ่มเพื่อนเพี้ยนๆในห้อง คิดถึงการร้องเพลงชาติในเวลา8 โมงกว่า คิดถึงเวลาผอ.พูดกลางแดดร้อนๆ คิดถึงหมาที่คอยวิ่งตามเมื่อเราถือถุงขนม คิดถึงทุกเรื่องในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ และสุดท้ายที่คิดถึงคือ ความรู้สึกดีๆที่อยากจดจำเก็บไว้ในใจตลอดไป เวลาล่วงเลยมาจนถึง4:30เหล่าตัวแทนถือพานห้องยังคงเดินซ้อนกันอย่างตั้งอกตั้งใจ เพราะอยากกลับบ้านเต็มแก่แล้ว ถ้าไม่ตั้งใจซ้อม พวกเราก็จะได้ซ้อมอีกจนกว่าครูเห็นว่าดี มือถือพานก้าวเดินตามจุดอย่างรู้งาน ขอให้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเถอะครับ ไอ้ต้นมันโทรจิกโทรศัพท์แทบระเบิดอยู่แล้ว
วันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับความร่วมมือมากๆ ไว้เจอกันพรุ่งนี้จ้า เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
เมื่อคนสุดท้ายของชั้นม.6/2 หย่อนปลายเท้าลงเวที ครูบีก็พูดขึ้นด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้า หลายคนก็ยกมือไหว้ก่อนแยกตัวไปหอบสัมภาระของตนที่วางไว้ ส่วนผมไอ้ไปมันก็มารอไอ้เด่นกลับบ้านเลยอาสายกกระเป๋ามาให้ผมถึงที่ สิ่งแรกที่ผมจะทำหลังจากเลิกซ้อมคือจัดการกับน้องชายสุดที่รัก โทรจิกโทรตามเหมือนกลัวว่าผมหนีงั้นล่ะแม่ง ตัดพ้อในใจเสร็จจึงต่อสายหาเจ้าตัวทันที เลิกยังเนี่ย ฟังจากน้ำเสียงเนี่ยน่าจะเดือดไม่น้อย เออเลิกแล้วเดี๋ยวไป ก็ตัดสายด้วยความหงุดหงิดไม่ต่างจากปลายสาย มันแค่รอยังโวยวายกูซ้อมขาแทบลากยังไม่กล้าบ่นเท่ามึงเลย กลับยังไงวะ หันตามเสียงเรียกอย่างเกรงๆไอเด่นมายื่นกระเป๋าของผมให้มือก็รับมายกขึ้นสะพายฉับพลัน กูกลับกับน้องอะ แม้ว่าจะควบคุมอาการได้สุดท้ายก็ยังหลงเหลืออาการประหม่าอยู่ดี เค กลับดีๆนะ มันว่าจบก็เดินแยกออกไปในวินาทีต่อมาขนาดเห็นแค่ข้างหลังกว้างๆเป็นภาพสุดท้ายของวัน ผมยังรู้สึกใจสั่นอ่อนๆอยู่เลยว่า โคตรชอบเวลาตัวเองเป็นแบบนี้ รู้สึกดีจนอยากจดจำไว้ในใจตลอดไป ไอ้ต้นยืนรอหน้าหงิกขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ทันทีเมื่อเห็นร่างของผมเดินเข้ามาใกล้ พอเห็นหน้าไอ้น้องชายสุดที่รักก็อยากจะด่ากราดให้หายเคืองหรอกนะ เพราะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันทำให้ผมรู้สึกอารมณ์ดีจนไม่อยากให้เรื่องดีๆแย่ลง ซ้อมถือพานก็ไม่บอกจะได้กลับบ้านก่อนค่อยมารับ ลืมไงไม่คิดว่าจะซ้อมวันนี้ ผมแก้ต่างแล้วค่อยขึ้นมาซ้อนท้ายไอ้ต้นเหมือนอย่างเคย มันยกขาตั้งรถอย่างเดือดๆขับรถออกมาพ้นรั้วโรงเรียนในเวลาถัดมา ผมปล่อยสมองล่องลอยไปกับลมที่พัดเข้ามากระทบผิวขณะซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่รู้ตัวว่าชอบไอเด่นผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้แอบมองแอบยิ้มแอบรัก อยากแอบรักมันไปนานๆเรื่อยๆเลยว่ะ ต้น ฮะ คนขับตอบโต้หลังจากทิ้งขาตั้งรถบริเวณบ้านโดยที่เรายังนั่งอยู่บนตัวรถ กูได้คำตอบแล้วว่ะ คำตอบเรื่อง มันชัดเจนขึ้นมากและมากสุดๆจนผมมั่นใจคือตอนที่ครูเบียร์บอกให้เราเก็บความรู้สึกดีๆไว้เพราะมันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว ตอนแรกกูสับสนกับถนนสองทางที่มันให้กูเลือกสุดๆจนไม่อยากเจอหน้าไอเด่นไปหลายวันเพราะทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะเอาไงต่อดี สรุปมึงเลือก ร่างสูงเว้นวรรคท้ายประโยค แววตาลุ้นกับคำตอบของผมที่จะเอ่ยบอกได้ไม่ช้าอย่างใจจดใจจ่อ ผมถอนหายใจระบายความอึดอัด หวังว่าต่อไปเนี่ยผมคงไม่อึดอัดเวลาเจอหน้าไอโดดเด่น กูเลือก ทางที่สาม ฮะ ไอ้ต้นถามเสียงหลงคิ้วขมวดเป็นปมใหญ่อย่างว่องไวทางที่สาม กลัวตีกูปะเนี่ย ผมลงจากรถเพื่อสบตาผู้ฟังสื่อให้เข้าใจกับเรื่องของผม ฟังกูนะเว้ย ทางที่สาม คือทางเดียวที่เป็นทางตันไม่มีจุดหมาย ไม่มีทางออก กูตัดสินใจว่า จะแอบรักมันต่อไป ผมคิดว่าทางนี้ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะคิดแบบเดียวกับเราหรือเปล่า ไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องฝืนทำให้เขามาชอบ เป็นแบบนี้ดีแล้ว ผมอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีคำว่าสิ้นสุด เป็นไปได้ก็จะแอบรักมันจนกว่าจะเลิกรัก แต่มึงไม่เจ็บเหรอ ถ้าเขามีคนอื่นต่อหน้า ผมรู้ว่ามันหวังดี อยากทำให้ความรักแรกในชีวิตผมสมหวัง แต่ผมไม่อยากคาดหวังไง ยังไงไอเด่นมันไม่น่าจะชอบผมด้วยและอีกอย่างผมไม่อยากตัดใจจากมัน ต้องได้ดิ มันเจ็บนะเว้ย ต้นตบบ่าสองทีแล้วถามผมสั้นๆ ไหวเหรอ กูทำได้ แค่ไม่กี่เดือนก็จบแล้วไม่ถึงปีด้วยซ้ำ เฮ้ย กูไม่อยากให้มึงเป็นแบบกูเลยวะ ผมไม่รู้ว่าไอ้ต้นมันไปเจอรักแรกในรูปแบบไหนถึงได้เป็นห่วงผมราวกับว่าถ้าผมไปเจอมันจะเจ็บถึงสาหัส ถ้าถึงเวลานั้น มึงสัญญาได้ไหม สัญญาว่าจะปลอบกู กลัวตอนนั้นผมเผลอถลำลึกเข้าทางผิดเสียใจกับรักแรกผมเลยอยากมีเพื่อนได้ปลอบใจเวลาตัวเองเสียใจ กูจะปลอบมึงเอง ไม่รู้ว่าเกิดซึ่งอะไรขึ้นมาเราสองคนพี่น้องถึงได้กอดกันกลมอยู่หน้าบ้าน ทั้งที่ในชีวิตแทบจะอยู่ร่วมโลกหรือใช้อากาศหายใจร่วมกันไม่ได้ด้วยซ้ำ มันอาจเป็นเพราะคำว่า เข้าใจกันและกันก็ได้ เลิกแถวเสร็จในคาบวิชาที่ครูติดประชุมผมกล่าวว่าจะใช้เวลาเหล่านั้นนอนไถ Facebook แต่ครูรายวิชานั้นดันบอกให้ห้องผมไปช่วยงานหอประชุมแทน และงานที่ห้องผมได้คือ กวาดข้างนอกหอประชุมทำความสะอาดให้โล่งที่สุด เหล่าเด็กห้องศิลป์ช่วยกันเป็นอย่างดี กวาดใบไม้กองเอาขนไปทิ้งตามขั้นตอนเก็บขยะพลาสติกใส่ถังขยะให้เป็นระเบียบจนบริเวณภายนอกหอประชุมสะอาดขึ้นทันตาเรื่องใช้แรงงานเนี่ยบอกเลยห้องหนึ่งถนัด โอ้ยเหนื่อยเว้ย เพื่อนรักเงยหน้าขึ้นฟ้าซับเหงื่อบริเวณขมับผมเองก็เช่นกันอากาศร้อนๆเหงื่อออกแทบท่วมตัวเต็มไปหมด มึงซื้อน้ำปะหิวน้ำว่ะ
เออ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำฝากไหม
หัวหน้าห้องผู้แสนดีถามควบด้วยยิ้มจางๆแป้งฝุ่นจะไปโรงอาหารเหรอ
อืม ว่าจะไปซื้อน้ำนะ เอาอะไรหรือเปล่าฝากได้นะ
ผมครุ่นคิดถึงเมนูเครื่องดื่มที่จะฝากแป้งฝุ่นซื้อ ร้อนๆแบบนี้ถ้าโรงอาหารขายเฉาก๊วยด้วยคงดี เราฝากน้ำเปล่า1 ขวดนะแป้งฝุ่นไอ้ไปบอกหัวหน้าห้องแสนดี
ได้ได้ แล้วเต้ยล่ะ
คำถามนี้ถูกวนมาหาอีกครั้ง ใจจริงก็อยากกินน้ำเปล่าเหมือนไอ้ไปนะแต่สภาพอากาศตอนเนี้ยได้น้ำหวานๆเย็นๆสักแก้วคงดี เราไปด้วยดีกว่าเผื่อนึกได้
โอเค งั้นเราไปโรงอาหารเถอะ ของสไปร์น้ำเปล่านะ
แป้งฝุ่นย้ำอีกรอบ จากนั้นเราก็ตรงดิ่งมายังโรงอาหาร เวลานี้เพียงแค่ร้านน้ำเท่านั้นที่สามารถซื้อได้ ส่วนร้านอื่นๆซื้อไม่ได้เนื่องจากเป็นเวลาเรียนอยู่ ผมให้สิทธิ์หัวหน้าแสนดี6/1ได้ซื้อเครื่องดื่มก่อน สมองควบสายตาประมวลเมนูน้ำที่จะซื้อมาดื่มดับกระหาย มีชาเย็น กาแฟ โกโก้ ชามะนาว ชาเขียวและลำไย อยากกินเฉาก๊วยหนึบๆอะ ป้าครับ เอาชามะนาวแก้วหนึ่ง คิดไปก็เท่านั้นสุดท้ายผมก็เลือกเมนูน้ำแก้ขัดไป แป้งฝุ่นยืนรอผมพลางโปรยยิ้มอย่างเป็นมิตรให้ ไม่นานป้าคนขายน้ำยื่นน้ำให้ผม ผมก็รับมาถือไว้ แล้วค่อยชดใช้ค่าเสียหาย
เต้ชอบชามะนาวเหรอ
ขณะที่เราทั้งคู่กำลังย่างเท้าเข้าไปหอประชุม แป้งฝุ่นก็ตั้งคำถามกับผมพร้อมกับดูดน้ำชาเขียวในมือ ไม่อะ พอดีไม่รู้ว่าจะกินน้ำอะไร
อ๋อ แล้วมีน้ำที่ชอบไหม
แป้งฝุ่นถามต่อ มี แต่ที่โรงอาหารไม่มีขายนะ
แล้วเต้ชอบน้ำอะไรเหรอ
เราชอบเฉาก๊วย แป้งฝุ่นล่ะ ระหว่างเดินผมก็ชวนเพื่อนร่วมห้องคุยต่อ พักนี้ผมกับแป้งฝุ่นคุยกันบ่อยเพราะเราซ้อมถือพานห้องด้วยกัน
เราชอบชาเขียวนะถึงได้ซื้อไง
แน่น่ะสินะ ไม่น่าถามเลย <laughs> หัวเราะแห้งกลบเกลื่อนไปเลยกู
คุยกับเต้ยเนี่ยสนุกดีนะ พาเราหัวเราะได้ตลอดเลย
ไม่คิดว่าเราแป๊กบ้างเหรอ แป้งฝุ่นเงยหน้าสบตาผมถึงผมจะไม่ค่อยสูงแต่กับผู้หญิงผมยังถือว่าผ่านมาตรฐานชายไทยอยู่ เธอยิ้มอ่อนๆราวกับรู้สึกดีเหมือนที่พูดจริงๆแหมหายไปตั้งนานจีบกันอยู่เหรอเสียงไอ้ไปทำให้แป้งฝุ่นหลบสายตาหันไปยิ้มให้ไอ้ไปและยื่นขวดน้ำที่ฝากซื้อให้
นี่ของสไปร์
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าที่คิดว่าแป้งฝุ่นเขินอยู่ ขอบคุณครับนี่เงินที่ฝากซื้อไอ้ไปยื่นเงินให้พลางยิ้มเจ้าเล่ห์แบบจับผิดแป้งฝุ่นรับเงินใส่กระเป๋ากระโปรงนักเรียนจากนั้นก็เลี่ยงตัวไปยังกลุ่มเพื่อนของตัวเองทันที เพื่อนรักเปิดขวดน้ำพร้อมโปรยยิ้มกวนๆและยกกระดกขึ้นดับร้อน ผมรู้ว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเดิมๆที่ผมรู้ว่ามันเพ้อเจ้อไปทั่ว มึงหยุดเลยนะ ถ้าพูดมากูกระโดดตบหูมึงแน่ โคตรน่ารำคาญชอบมาพูดกรอกหูว่าแป้งฝุ่นชอบผมอยู่ได้ ผมกับแป้งฝุ่นคือเพื่อนที่ดีต่อกันเว้ย รู้ใจกูไปอีก สมแล้วที่เป็นเพื่อนกันมา กูรู้ว่าความคิดมึงเชี่ยไง ก็เซนส์กูมันบอกแบบนั้นน่ะมึงเหอะหัดฉลาดบ้างเถอะน่ะ ผมส่ายหน้าอย่างเหนื่อยหน่ายยกน้ำชามะนาวขึ้นดื่มระบายความเซ็งของเพื่อน คนห่วยอย่างผมเนี่ย ใครมันจะโง่มาชอบวะ อยู่ๆแก้มผมก็ถูกของเย็นทาบลง ผมสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อพบว่ามีแก้วน้ำมาทาบหน้า สายตาจึงหันมองผู้กระทำในเวลาต่อมา ร่างสูงชักมือที่ยื่นแก้วน้ำกลับด้วยสีหน้าราบเรียบ ไอเด่น มึงมากวนตีอะไรแถวนี้ฮะ สไปซ์เพื่อนสนิทเบอร์หนึ่งถามทันควันเมื่อเห็นอีกฝ่าย ใจบางดวงเล็กมันก็เริ่มสั่นคลอนตามความรู้สึก เพื่อนมึงเนี่ยควรเอาไปเก็บไกลๆนะ มันก็เป็นของมันแบบนี้ล่ะ มึงไม่ชินเหรอ ผมไม่รู้ว่าผมพูดประโยคซ้ำซากแบบนี้กับไอเด่นไปกี่ครั้งแล้ว บางทีก็งงนะว่ามาโรงเรียนด้วยกันกลับบ้านพร้อมกัน มันไม่ได้ช่วยให้พวกมันสองคนสนิทหรือเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้เลยเหรอวะ มึงมีอะไรอ่ะ ไม่ได้มีกับมึงหรอกอย่าเสือกนะ สืดเลย เสียงสะบัดแผ่วเบาทำให้ไอเด่นต้องกรอกตาถอนหายใจปาดรำคาญ พอดีกูไม่ชอบเฉาก๊วยว่ะไอ้ข่อยมาซื้อมาเลี้ยงเพื่อนน่ะ ผมเพิ่งสังเกตว่าของที่ไอเด่นมันเอามาทาบแก้มผมเมื่อครู่ คือเฉาก๊วยสิ่งที่ผมโหยหามาพักใหญ่ แล้วไงวะ ไปถามไอเด่น แม่งพวกมันสองคนช่วยหยุดกัดกันสัก3 นาทีเหอะกูขอร้อง เสือก เอ้า นั่นไงยังไม่ถึง10 วิเลยเอาอีกแล้ว หยุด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 เป็นผมที่ต้องห้ามปรามเพื่อนทั้งสอง แล้วหันใบหน้าไปสนใจร่างสูง ว่าไงมีอะไร เวลาได้อยู่ใกล้ๆใจผมมันเต้นอย่างบ้าคลั่งสุดๆ กูว่าจะทิ้งก็เสียดายมึงเอาไหม กูเหรอ ผมถามพลางยกนิ้วชี้เข้าหาร่างตัวเอง เออ นั่นแหละเอาไหม มึงแดกแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวไอ้เต้ยมันแดกไปติดโรคจากมึงออก ดูไอ้ไปมันเอาอีกแล้ว สายตาเห็นปากอีกฝ่ายกำลังขยับเพื่อโต้เพื่อนรักผมจึงรีบเอ่ยแทรกให้กู กูก็เอา เพราะผมอยากกินมาก รู้สึกอยากขอบคุณมันชิบหายเลยที่มันเอามาให้ ถึงเป็นของที่มันไม่ต้องการก็เหอะ โดดเด่นยื่นน้ำเฉาก๊วยที่มีไอน้ำแข็งเกาะเต็มรอบแก้ว เพราะอยู่กลางแดดร้อนๆผมรู้ว่ารสชาติมันคงจืดจางไปบ้างแล้ว แต่ผมอยากกินอยู่ดีผมรับแก้วเฉาก๊วยด้วยมือที่ว่างอีกครั้ง ซ้ายชามะนาวขวาเฉาก๊วย ต่างกันสุดขั้ว สายตาโฟกัสแผ่นหลังไอ้โดดเด่นกำลังเดินออกไปจนพ้นสายตา ถึงจะเป็นของที่ไม่ต้องการทว่าผมกลับรู้สึกดีที่ได้รับจากอีกฝ่ายสุดๆ ของเหลือยังแดกลง ก็มันบอกว่ายังไม่ได้กิน ผมเถียงเพื่อนตัวดี นอกจากมึงจะแว้งกัดไอ้เด่นที่อยู่คนละห้องแล้ว มึงยังจะมาแว้งกัดกูอีก ผมดูดน้ำชามะนาวจนถึงก้นแก้วแล้วเอาไปทิ้งอย่างรวดเร็ว จากนั้นจิบเฉาก๊วยเพื่อวัดประมาณความหวานที่พอหลงเหลืออยู่บ้าง ถ้าได้กินตอนน้ำแข็งยังไม่ละลายคงดีกว่านี้ล้านเท่า ความหนึบของเนื้อเฉาก๊วยทำให้ผมเพลิดเพลินเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ไม่นานเมนูเครื่องดื่มโปรดของผมก็หมด รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเยอะเลยว่ะ ไม่ต้องบรรยายก็รู้ว่ามึงชอบ ไอ้ไปพูด ผมเลยยกไหล่ให้มันแล้วค่อยเดินเลี่ยงไปช่วยเพื่อนทำความสะอาดต่อ เฉาก๊วยของเหลือไอ้เด่น เติมพลังผมได้ดีจริงๆ บางทีอาจเป็นเพราะได้เห็นหน้ามันมั้ง แม่งโคตรเป็นสวรรค์ของคนแอบชอบ อยากกินของเหลือจากคุณโดดเด่นบ่อยๆจัง เวลาบ่ายแก่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนให้นักเรียนทุกคนมารวมตัวกันณหอประชุมโรงเรียน เพื่อทำการซ้อมพิธีไหว้ครูที่กำลังจะจัดขึ้นในวันศุกร์นี้ ถึงหอประชุมคุณครูประกาศผ่านไมค์เสียงดังก้องจัดระเบียบนักเรียน ซึ่งใช้เวลานับเกือบชั่วโมง ทุกอย่างค่อยเข้าที่เข้าทาง ผมในฐานะตัวแทนถือพานห้องได้นั่งหัวแถวฝ่ายชาย ตัวแทนอีกคนของห้องผมคือแป้งฝุ่น และตัวแทนห้องสองที่นั่งอยู่ข้างหลังผมก็ต้องเป็นไอ้โดดเด่น ผมไม่ได้ทักทายอีกฝ่ายเพราะการซ้อมกำลังวุ่นวาย ทำเพียงส่งยิ้มจางๆให้เจ้าตัวไป รู้สึกเกรงชิบหายเมื่อคนที่ชอบมานั่งอยู่หลังตัวเอง บ้านมึงมีดอกไม้ป่ะ ขอหน่อยดิ ไปถามขณะที่มือพนม10 นิ้วซ้อมทำพิธีไหว้ครูอยู่ มีอยู่มั้ง เดี๋ยวกูต้องไปดูสวนแม่หลังบ้านก่อนนะ จำไม่ผิด2-3 วันก่อนเจอดอกไม้บานอยู่หลายต้น พอดีกับงานวันไหว้ครูเลย ขอสัก2-3 ดอกหน่อยดิ บ้านกูไม่ได้ปลูกดอกไม้ว่ะ เออ เดี๋ยวเอามาเผื่อ เมื่อไอ้ปลายสบายใจมันจึงคลายคิ้วที่ติดกันออก พึ่งพาแต่คนอื่น คนด้านหลังเอ่ยเสียงแผ่วทว่ามันกลับกระทบกระเทือนถึงใจเพื่อนผม คนข้างๆถอนหายใจถี่ระบายความเคือง มารู้ว่าถ้าเถียงไปเรื่องคงยาว กิจกรรมซ้อมดำเนินไปเรื่อยๆ ผมนับจำนวนครั้งขึ้นลงเวทีไม่ถ้วน ส่วนเพื่อนๆก็นั่งซ้อมรากแทบงอก ไม่นานเวลาเลิกเรียนจ่อเข้ามา ครูจึงเอ่ยเลิกซ้อมและให้นักเรียนแยกย้ายกันกลับบ้านอย่างปลอดภัย ผมมารอไอ้ต้นที่รถ เลิกซ้อมพร้อมกันทำไมกูต้องได้มายืนรอด้วยวะแม่ง แต่ผ่านไปไม่นานไอ้ต้นก็เดินดุ่มๆมาจากทางหน้าโรงเรียน พร้อมเพื่อนผู้ชาย มือก็ถือแก้วน้ำดูดกินอย่างสบายอารมณ์ ไม่รู้สึกเห็นความกระตือรือร้นของมันแม้แต่น้อย หรือคิดว่ามีพี่มันยืนรอหัวโดอยู่ตรงนี้ แหม ให้กูรอซะนานเลยนะ ผมเปล่งประโยคแรกทักทายน้องรัก สายตาปลายมองเพื่อนมันและยิ้มอ่อนให้ กูไปซื้อน้ำ ที่เมื่อวานกูรอจะยุงหามึงยังไม่เท่ากูเลย ดูสิ ดูมันพูด มึงช่วยเคารพกูต่อหน้าเพื่อนสักนิดก็ยังดี
มึงกูไปก่อนนะ รถน่าจะมาแล้วว่ะ
เพื่อนในต้นกล่าวลาเขาหันมายิ้มจางๆเมื่อเจอมิตรภาพที่ดีผมจึงโต้โดยการยิ้มอ่อนๆให้เช่นกัน ขนาดเพื่อนมันยังเคารพกูเลยน้องกูล่ะ เฮ้ย เสียงเครื่องรถจักรยานยนต์ดังเข้ามาใกล้ เห็นเพื่อนรักที่เพิ่งแยกกันได้ไม่นาน มีผู้ซ้อนท้ายเป็นไอเด่นบุคคลที่ผมแอบรัก ขนาดสมองเบลอเพราะมัวจ้องใบหน้าคมของร่างสูง แรงสะกิดจากไอ้ต้นทำให้ผมได้สติกลับมาทันที
ยิ้มหาอะไรวะ
เปล่า เสียงกูเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย เอาใหม่ อย่าตะกุกตะกักนะเต้ย ใจเย็นนะ มีอะไรวะ ขับมาซะเกือบเหยียบตีนกูอะ
กูไม่ได้มีอ่ะแต่ไอเด่นมันมี
ไอ้ไปพูดพลางชี้ไปที่คุณโดดเด่น เจ้าตัวโผล่สีหน้าเรียบนิ่งทว่ากลับย้อนแย้งกับอัตราการเต้นของหัวใจผมมาก แค่มองหน้าผมแทบไม่เป็นตัวเองอีกแล้ว กินมา ไอ้โดดเด่นมันยื่นน้ำเฉาก๊วยคล้ายกับของเหลือที่มันยกให้ผมเหมือนตอนช่วงเช้าไม่มีผิด ไอ้ข่อยมันขยันเลี้ยงเพื่อนจังวะ ไอ้ข่อยมันซื้อมาอีกแล้วเหรอวะ
นี่มึงเอาของเหลือให้เพื่อนกูอีกแล้วเหรอฮะ
ไอ้เด่นไม่ได้สนใจคำพูดของไอ้ไปแล้วทวนคำถามเดิมกับผมอีกครั้ง กินไหม ถ้าไม่กินจะได้เอาไปทิ้ง โอ้โห ถ้าไอ้ข่อยรู้คงเสียใจร้องไห้ไป7 วัน ที่เพื่อนร่วมแก๊งกล้าทิ้งของที่มันอุตส่าห์ซื้อเลี้ยง ผมรับมาถือไว้จึงค่อยต่อบทสนทนา ทิ้งก็เสียของดิวะ ของเหลือมึงแต่กู ชอบ เชี่ย พูดแค่ชอบทำไมกูต้องใจเต้นแรงแทบหายใจไม่ทันด้วยวะ ชอบก็ดีแล้ว ชอบจังของเหลือเนี่ย กูไปก่อนนะ ไปพูดทิ้งท้าย ก่อนจะเคลื่อนตัวรถออกไปจนพ้นเขตประตูโรงเรียน ผมยังคงมองร่างสูงสุดสายตา คำพูดของมันยังวนเวียนอยู่ในหัวผม ชอบก็ดีแล้ว ทำไมถึงได้รู้สึกว่ามันบอกชอบผมว่า กูเพ้อเองอีกแล้วสินะ เฉาก๊วยสีชมพูรสชาติมันเป็นยังไงนะ ไอ้ต้นว่าหลังทิ้งแก้วน้ำในมือลงถังขยะเดินไปขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ทันที ถามมาได้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงต้องอร่อยจนไม่มีวันลืมดิวะ ถ้าเป็นของไอ้โดดเด่นสักอย่างกับมันอะไรก็ได้ผมชอบทุกอย่างละ คลืดคลืดเสียงแจ้งเตือนแอปพลิเคชันหนึ่งดังถี่เป็นระยะ เพื่อนๆในห้องต่างพากันปรึกษาเรื่องงานพิธีไหว้ครูว่าให้เตรียมของไปจัดพานในวันพรุ่งนี้และขอตัวแทนไปจัดพานจำนวน5 คนทางโรงเรียนได้ให้แต่ละห้องเลือกจัดพานเกี่ยวกับการเรียน โดยให้นำอุปกรณ์การจัดสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ ซึ่งห้องของผมเลือกสีไม้ปากกาไม้บรรทัดหรืออุปกรณ์สำหรับการเรียนแป้งฝุ่นและจีบอกชี้แจงว่างานชิ้นนี้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ส่วนเงินที่ใช้ซื้อของเป็นเงินห้องที่เก็บไว้ตั้งแต่เทอมก่อนหน้า ผมมีหน้าที่เข้าไปอ่านและทำตามหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าแจ้งมา ก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นไม่นานเจ้าของเสียงเคาะนั้นก็ก้าวเท้าย่างเข้ามาในห้องผมมันกวาดตามองหาอะไรบางอย่าง มีอะไร เห็นในต้นมันมองมาหาได้นาทีกว่าผมเลยเอ่ยถามอย่างงงๆ พอดีกูจำได้ว่ามึงมีไม้กระบี่กระบองขอหน่อยดิจะใช้เรียนน่ะ นึกว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็มาหาของมันไม่เคยมีอะไรสักอย่างเอาแต่ยืม ผมควรจะชินใช่ไหม เดี๋ยวกูหาให้แป๊บ ลุกขึ้นจากเตียงสาวเท้าไปหลังตู้เสื้อผ้า จำได้ว่าผมเก็บเอาไว้ตรงนี้เผื่อได้ใช้อีกและมันก็เป็นประโยชน์จริงๆที่ผมจะได้มอบให้น้องชายสุดที่รัก กูสงสัยว่า วิชานี้มันสามารถเอาไปใช้อะไรในชีวิตประจำวันได้วะ อย่าว่าแต่มันสงสัยเลยผมจบหลักสูตรนั้นมาก็ยังไม่ได้คำตอบได้แต่เรียนให้มันผ่านๆไป ไม่รู้ว่า เรียนรู้ไว้เพื่อต่อยอดละมั้ง ต่อยอดกิ่งมะม่วงอะดิกูว่าเรียนไม่เท่าไหร่แต่ต้องถือไม้เดินทั้งวันนี่เกะกะชิบหาย เอาหน้าเรียนไปเหอะ เผื่อวันที่มึงพกไม้กระบี่กระบองมีหมาเข้ามากัดมึงจะได้ใช้ประโยชน์ไว้ป้องกันตัวได้ไง ผมพูดหยอกไอ้ต้น แช่งกูอีก ออกไปได้แล้วกูจะนอน ยังไม่ได้นอนตอนนี้รอแค่เห็นมันก็รำคาญใจอยากไล่พ้นหูพ้นตาเฉยๆ ดีที่พ่อกับแม่ให้แยกห้องกันอยู่ตั้งแต่ขึ้นม.4 ไม่งั้นผมคงได้มีมวยกับมันสักยก รู้แล้วรีบไล่ชิบหาย รำคาญ รำคาญหรือว่าจะแอบไปคิดเพ้อเจ้อคนเดียวถึงเขาคนนั้นน่ะ กูว่าแล้วมันต้องพูดอะไรแบบนี้อีก เฮ้ย ไม่ต้องเสือกครับคุณต้น รีบเชิญกลับห้องมึงไปเลย มันยกยิ้มด้วยความกวนส้น แล้วเดินไปพร้อมไม้กระบี่กระบองที่ขอผม เฮ้ยกูต้องเหนื่อยกับมันอีกแล้ว ผมจัดการล็อกประตูห้องเมื่อคิดได้ กลัวว่ามันจะกลับมากวนตีนอีก ทิ้งหัวลงหมอนมือจับโทรศัพท์เปิดแอปพลิเคชันสีน้ำเงินอย่างตั้งใจ เลื่อนปลายนิ้วไปยังช่องค้นหา แต่โปรไฟล์ล่าสุดที่เคยเข้าไปส่อง ขนาดเป็นเพื่อนใน Facebook มาตั้งนานแล้ว ผมกับเขาไม่เคยได้แชทคุยกันสักครั้ง ถ้าเราได้แชทคุยกันสักประโยคก็คงดีสินะ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่2นะครับ โอ้โหเฉาก๊วย2แก้ว อืดเลยไหมล่ะ <laughs> น่ารักดีเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน KanjanaJK ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด